ทำหมูแดดเดียว
สรรหาทำเนี่ย
เนี่ยมันพังอ่ะ
อย่าไปยุ่งสิ
เฮ้ยอันเนี้ยมันพังอ่ะ
เออพังพังเลยเดี๋ยวซื้อใหม่
ทำหมูแดดเดียวใส่ข้าวเหนียวกระเทียม
มันให้มันพัง
ชูรสเกลือ
ให้มันพังเลยมันซื้อใหม่เหรอ
จะใส่เยอะเค็มนะจ๊ะ
แล้วแล้วแต่กะเอาเถอะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน ใส่ไปแล้ว สูตรฉันไม่ยากเลย ไม่พอใส่เครื่องปรุงเข้าไปอีก
ตามใจฉัน
ตานะ
อืม
สูตรฉันไม่ยากเลย
ขยับไปเธออย่างเนี้ย
สุดรอสุดรอถึงไม่พอเหรอสุดรอ
ก็ถ่ายปั๊บอะอ่ะแต่พวกทัดไปเลยพวกกระท่อมไปแล้วไม่เห็นได้โผล่มาลืมว่าวันนี้วัน
ต้มไปแล้ว
โอ้เนี่ย
ขอสาวไปทำอะไร
ขอสาวทางนู้นน่ะ
เอาไปทำอะไร
ขอสาวไปทางนู้น
ถ้าคุยให้แต่ถ้าได้รู้เรื่องมึงขอสาวไปทำอะไรมึง
นั่นมาแล้ว มาแล้วนู่น
เออสาวมา
นู่นพ่อมันเตะให้กูไม่รู้นะมึงพ่อมันเตะให้กูไม่รู้นะโตมึงตีอ่ะใช่ป่ะ
สาวใส่แว่นตาแล้วเห็นไหม
จอดเลย
โอ้สาวสวยไหม
เออ
สาวไม่จอดเลย
สาวไม่หยอด
ฝนตกไม่ได้แดกหายเลย
ทำไมอะน้ำแห้งแล้วพาย น้ำไม่ไหลเข้าสวนนั่นแหละ
ปิดได้ป่ะ
ไม่ไม่ไหลแล้ว น้ำไม่นั่นแล้ว น้ำทางนู้นต่ำกว่าแล้ว มันเอารอบดักทิ้งไว้ฟองฟอดเลยไม่รู้ปลาอะไรติดไม่รู้นะเดี๋ยวเข้าไปปล่อย
ใคร
ในในร่องนะ
ลงใส่ไฟแล้วเจ้า
เต่าอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
หรืออึ่งอึ่งร้องสนั่นน่ะ
เอิงอยู่นู่นนะข้างบ้านนั่นนะตรงที่ตักกำเทศอ่ะ
ถุงเท่าไหร่ดักแด้น่ะ
ถุงละร้อย
อึ่งร้องสนั่นน่ะ
บ้านเฮาแท้ยังถุงเก้าสิบบาท
อืม
ใส่เขาวน้ำแซ่บ
อืมคือจางแต่
ถึงท้ายไปทำให้เมื่อยหรือจะเอามาให้ดำจอบอ่ะ
นั่นแหละกลัว
ทีนี้ใส่เค็ม
ต้องใส่รสดีน้ำยังน้อย
ฮะใส่สู้รสกับเกลือ
ใส่รสดีน้ำยังน้อย
หนึ่งช่วง
เพราะมันหอม
แดดเดียว
เอากระด้งนี่กินซอยมันจะเห็นง่ายบ่
แล้วแดดก็ไม่ออก
ข่อยมีกระด้งเอาบ่
ไปอยู่ตู่แล้วตายหายยัง
หื
กระด้ง
กระโดงมีอยู่บ่
แล้ววันนี้ไม่ไปหาหมอเยอะเหรอ
นี่
ไปไข้ขึ้นไม่ไหว
แล้วหมอให้กลับมาทำไมวะไม่แปลกใจกับหมอเหมือนกันเองฮะไม่ให้ไม่ให้ค้างอยู่เลยวะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ยังกินไม่ได้นะอีกสามชั่วโมงให้เจอกัน
เสร็จแล้ว พร้อมไปตาก
นู่นกระหังมาเลยคิดว่าไปทำบุญฝั่งนู้น
ติ่มมา ไปปูเบื้อเสร็จแล้ว
มันมันฟูนบ่บ่ได้ใส่มัน
ไปยังอ่ะไปดูไมโครยัง
แหวนไว้ซื่อ
ไปยัง
ล่างเลยว่า
ไป
ไป
อ่ะแล้วตาไปไหนวะเนี่ย
ทาง
แหวกขยะนี่
นี่อยู่นี่
ครับ ขับรถหนีไปดิแล้วข้าจะไปหาแม่โครอ่ะ ต้องขับรถนี้ไปดิ
เช้ามาตื่นแต่เช้าเลย
อืม
ขับรถนี้ไป
ยี่สิบ
ถ้าทาตีต้องไปหาแม่โคร
เดี๋ยวมาผ่ามาแต่เนี้ย
เดี๋ยว
ซอยได้ยาวอีหลีว่าบังดู
ให้ใบมันร่วงก่อน
ซอยบ่ขาด คนซอยซอยให้บ่ขาด
ไม่สั่งสไลด์
สไลด์นี่แหละ สไลด์แบบไม่ขาด
สไลด์บาง ธรรมดาต้องเป็นแผ่นเนี่ย
เขาสไลด์เป็นเส้น
ไปไปไปเพื่อน เดี๋ยวนั่งกินกระท่อมก่อน ชั่วโมงก็เสร็จแล้วมั้ง
ฮะ
ชั่วโมงก็เสร็จแล้วมั้งแต่ปูกระเบื้องตั้งส้วม
ตั้งตัวมันช้าตั้งตัว
ช้าอะไรเราตึกตั้งเลย
มีดมาดิเจาะอับมีดมาให้ดี นั่งเจาะเจาะลอยนี่หมูย่างยี่โถรอหมูยี่โถเจาะแล้ว
หาแม่โครเร็ว
จะมีแดดหรือเปล่าวันเนี้ย
กูยาวนมเปรี้ยวมากูกะแล้ว
ไม่มีเขาบอกไม่มีคนเล็กเลย
หาแม่โครเลยนะ
ป๊อปมาซื้อของโปรโมท อาทิตย์หนึ่งมาทีเนี่ย
เนี่ยวันอาทิตย์ถึงว่าง
อาทิตย์หนึ่งมาที
เออ ก็คือมาพรุ่งนี้เนี่ย ไอ้วันไอ้วันคาร
ไม่เมาไปโรงเรียนได้อะไรบ้างสาวเยอะไหมสาวเยอะวะโรงเรียน
สาวเยอะไหมถาม
ไปเรียนที่ไหน
เยอะสวยละสวยละ
สวยดิ
สวยเขาบอกว่าครูการครูการลูกขอได้ไหมสาวคนเนี้ย
เขาไม่ได้
เฮ้ยถามครูก่อนนี่แล้วก็ถามครูเลยครูการครูการครับ ผมขอได้ไหมสาวคนเนี้ย
เสร็จแล้วแดดเดียวจ้า
แน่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  ยิ้มยิ้ม
ไปร้องแอบค่ายการจะไปหาเยี่ยนี่
ยิ้ม